คุณรู้ไหมว่าตอนแรกอ่ะธุรกิจเต็นท์คุณพ้งอ่ะขาดทุนนะครับกำไรไม่เติบโตเลยกำไรถดถอยด้วยซ้ำมันเหมือนกับธุรกิจซื้อขายทั่วไปเลย มีการตัดราคาเยอะ มีการแข่งขันสูงมาก แต่ผมใช้เวลาไม่เกิน สอง ปีกำไรเติบโตเกิน สิบ เท่า และนี่คือสิ่งที่ผมหวังว่าบริษัทที่ผมจะเข้าไปร่วมลงทุน จะต้องเป็นแบบนี้ให้ได้ เติบโตเกิน สิบ เท่าภายใน สอง ปี ผมต้องการร่วมทุนซื้อธุรกิจขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ในงบ สามร้อย ล้านถึง ห้าร้อย ล้าน ถ้าเป็นธุรกิจซื้อมาขายไป ผมจะพิจารณาเป็นพิเศษ ผมเก่งเรื่อง marketing การเงิน การบริหาร ใครที่คิดว่าต้องการร่วมทุนธุรกิจ และอยากให้ธุรกิจของคุณเติบโตและแข็งแกร่งเกิน สิบ เท่าภายใน สอง ปี ติดต่อเข้ามาหาผมเลย ตอนนี้ผมร่วมทุนธุรกิจขนาดเล็กไปแล้ว หลายสิบธุรกิจ ขนาดกลางหนึ่งธุรกิจ รวมเป็นเงินที่ลงทุนไปตอนนี้ประมาณเกือบร้อยล้านแล้ว ผมขอเป็นธุรกิจหลักล้านขึ้นไปนะครับ หลัก สิบ ล้านขึ้นไป ยิ่งดีเลย และถ้าเป็นธุรกิจหลักร้อยล้าน ผมโคตรสนใจเลย เป้าหมายของผมอ่ะ ผมต้องการโฟกัสช่วยเหลือนักธุรกิจไทย ที่มีศักยภาพให้ไปช่วยเหลือสังคมให้ดีขึ้น สร้างทีมนักธุรกิจเหมือนกับทีมซูเปอร์ฮีโร่ทีมอเวนเจอร์ให้คนเหล่านี้แข็งแกร่ง พอแข็งแกร่งแล้วคนเหล่านี้จะไปช่วยเหลือสังคมให้ดีขึ้นลำพังตัวผมคนเดียวอ่ะคงช่วยสังคมได้ไม่ทั่วถึง มันเกิดจากไอเดียที่ว่าจะทำยังไงให้ช่วยได้มากกว่านี้ ผมต้องหาพันธมิตร partner ที่แข็งแกร่งขึ้น หรือสร้าง partner ใหม่ขึ้นมา ให้เขาแข็งแกร่ง และถ้าคุณต้องการ partner ที่พร้อม support คุณ คุณติดต่อมาที่ผมเลย แต่พวกมิจฉาชีพอ่ะ คุณติดต่อมาได้นะ ผมไม่ได้กลัวคุณหรอก เพราะตอนนี้ผม set up ทีมหลังบ้านผมพร้อมแล้ว